ง่วงจัง ตาแดงอีกแล้ว เคยไหมคะ ที่อดนอนดึกๆ แล้วตื่นมาพร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำ หรือบางทีก็เป็นภูมิแพ้ แล้วตาแดงคันยิบยิบ วันนี้เราจะมาไขปริศนาตาแดงกันค่ะ
สาเหตุของตาแดงส่วนใหญ่มาจากหลอดเลือดฝอยในตาขยายตัวครับ ดวงตาของเรามีหลอดเลือดเล็ก ๆจำนวนมากอยู่บนเยื่อบุตาขาว ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นมันชัดเจนเท่าไหร่
เวลาที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ ดวงตาของเราจะทำงานหนัก และเกิดอาการล้าขึ้น ร่างกายก็จะพยายามส่งเลือดและสารอาหารมาเลี้ยงดวงตามากขึ้นทำให้หลอดเลือดฝอยเหล่านี้ขยายตัวและมองเห็นได้ชัดขึ้น เลยดูเหมือนตาแดงนั่นเอง
ส่วนในกรณีของภูมิแพ้ ตาแดงเกิดจากการที่ดวงตาของเราไปสัมผัสกับสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ เช่นฝุ่นละออง เกสรดอกไม้ หรือขนสัตว์ ร่างกายก็จะปล่อยสารฮิสตามีนออกมาเพื่อตอบสนอง
ฮิสตามีนนี่แหละที่ทำให้หลอดเลือดในตาขยายตัว ทำให้ตาแดง คัน และมีน้ำตาไหลออกมาเพื่อพยายามชะล้างสิ่งแปลกปลอมออกไป มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของร่างกายเรา
เป็นไงบ้างครับกับความลับของดวงตา คราวหน้าถ้าตาแดงก็รู้แล้วนะว่าดวงตาของเรากำลังบอกว่าต้องการพักผ่อน หรือกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่